ศาลจังหวัดเชียงใหม่ ออกหมายจับสสคนหนึ่ง ถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดทางอาญา ฐานข่มขืนและ ความผิดทางเพศ เป็นที่โจทย์ขาน ในสังคม ต่อว่าต่อขานสสคนนี้ ซึ่งมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเพศนี้จนถูกขับออกจากพรรคการเมืองเดิม ไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ ไม่หลาบจำครับกระทำความผิดซ้ำซาก ซ้ำซ้อนอีกเช่นเดิม ผมฝากกรอนไปหานะครับ ไม่ควรอยู่เป็นผู้แทนราษฎรแล้ว ควรจะลาออกจากการเป็นสสโดยไม่จำเป็นต้องให้ มาขอตัวไม่ไม่จำเป็นต้องให้พนักงานสอบสวน ที่เกี่ยวข้องมาขอตัวไปดำเนินคดีลาออกไปซะครับแผ่นดินประเทศไทยจะได้สูงขึ้น ฟังข่าวปูอัดแล้วอึดอัด ซ้ำรอยปรากฏชัด กามตายตื้น มืดบอด ตัณหาพาล้มคลืน ต่อแต่นี้ ไร้ที่ยืน น่าอับอาย ต่อแต่นี้ ไร้ที่ยืนน่าอับอาย ลาออกไปซะครับ อย่าทำให้การขอตัวไปดำเนินคดีเรื่องนี้มีปัญหาเลยครับแม้ว่าสสจะมีเอกสิทธิ์แต่ท่านได้กระทำความผิด ซ้ำซากซ้ำรอยโดยไม่เข็ดหลาบไม่ควรเป็นผู้แทนราษฎรและไม่ควรเป็นอะไรทั้งสิ้นในสังคมนี้ครับ